เอ้ยสวยอะแม่
งานลอยกระทงวัดดงกลางจังหวัดพิจิตรจอดรถก็จะตรงนี้เลยค่ะโหม่านไฟนะคะ สวยมากเขาจัดตรงที่คลองเข้าตอกส่งน้ำใสนะคะ
เข้างานเลยค่ะเขาติดป้ายไว้ว่าลอยกระทงลาวาเอ๊ะคืออะไร
ประตูทะลุมิติเหมือนประตูข้ามเวลากลับคืนสู่อดีตยังไงก็ไม่รู้นะคะลอดช่องเหมือนกับทะลุมิติข้ามเวลาพอลงมาถึงท่าน้ำโอ้โหได้บรรยากาศมากๆเลยค่ะพบก็อยากจะลอยกระทงเลยนะมาถึงปุ๊บบรรยากาศเขาจัดไว้ดีนะคะ ไฟสวยมากๆอ้าวลอยไปแล้วค่ะ วิธีการลอยกระทงที่ถูกต้องก็คือโยนตุ่มนั่นเอง ของกินเยอะมากๆนะคะ มีอยู่สองแถวขนาบข้างเลย ก็มันหยุดที่ร้านนี้ค่ะ หมูพวงและไก่นะคะ ทอดหรือมันย่างนี่แหละค่ะ ทอดมั้ง
และก็ได้น้ำลำไยมาหนึ่งแก้ว
โซนขนมโซนของหวานพริกย่างบาร์บีคิว
ไส้ทอดขนมจีน ลูกชุบฝอยทอง ดีนะกินข้าวมาก่อนบ้างไม่หิวไม่งั้นก็เหมาหมดแถบนี่แหละค่ะ
มาจอดที่ร้านนี้นะคะ พริกย่างบาร์บีคิวนะ
ก็มันน่ากินนะแม่เนอะนี่ขนาดกินข้าวมาแล้วนะ
มีขนมกงด้วยเป็นช่อๆเหมือนมงกุฎหุยน่ากินนะมีหลายสีด้วยเหมือนแป้งข้าวเม่าทอดข้างบนเนาะ
มัน และนี่ขนมเม็ดขนุนค่ะใหญ่มากๆ ไม่รู้จะใหญ่ไปไหน
จัดมาขนมกงหนึ่งเซต
แล้วก็เดินชมตลาดของกินต่อจ้าโหทั้งลูกชงลูกชิ้นขนมเค้กกุนเชียงทอดโหน่ากินไข่นกกระทาสีทองเห็นแล้วน้ำลายไหล เดินผ่านร้านไส้กรอกหลังร้านโอ้โหว่าจะไม่กินนะคะ ก็จัดมาเลยหอมฉุยเลยกำลังร้อนๆเลยค่ะ
พอซื้อเสร็จแล้วนะคะ ก็มาเลยค่ะ นั่งกินกันฟินๆริมน้ำแบบนี้เลยนะคะ รับลมเย็นๆและที่สำคัญยุงเยอะด้วยค่ะ
บรรยากาศดีดีฟินฟินนะคะถ้าไม่มียุง
น้องพบก็กินน้ำลำไยจากขวดนะคะ เพราะว่าเราต้องเอาออกมาไว้ไว้ให้มันหายเย็นซะก่อน
กิน
เพราะว่าน้องพบเป็นหวัดนะคะ
กินมากินไปเจอยุงไล่จนต้องถอยทัพค่ะ
จะกลับปุ๊บตรงทางออก เอ๊ะ เห็นเขาทำอะไรเนี่ย เขาจุดไฟ เอ๊ะ มีคนลอยกระทงอยู่เหรอ อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ
เห็นเหมือนเขาเตรียมอะไรสักอย่าง อ๋อ คุณคุณน่าลอยกระทงลาวา เฮ้ย มันต้องออกมาสวยแน่ๆเลยค่ะ เราก็เลยยังไม่กลับนะคะ รอดูต่อไป
จริงๆแล้วนะคะ เขาเตรียมที่จะลอยกระทงลาวานี่เองค่ะ คือเป็นธีมของงานนี้เลยนะคะ ลอยกระทงลาวา แล้วนุกก็เห็นนะคะ เขาติดป้ายไว้อะค่ะ ตรงทางเข้างานก็สงสัยมันจะลาวายังไง นี่เลยค่ะ หลังจากจุดพลุปุ้มปัมปุ้มปัมเปิดงานเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้เวลาลอยกระทงลาวาดีนะที่ไม่กลับซะก่อนนะคะ ตอนแรกเกือบโดนยุงไล่กลับบ้านซะแล้วค่ะโอ้สวยมากนะคะเพื่อนๆ ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะคะ ว่าพิจิตรบ้านเราเนี่ยนะคะ วัดดงกลางเนี่ยเขาจะมีแบบนี้หรือว่าเพิ่งมีปีแรกนี่แหละนะคะ คือลอยกระทงลาวาค่ะ ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เขาใช้กะลาเนาะจุดเทียนตรงกลางนะคะ เหมือนสายน้ำสายลาวาไหลมาแบบจากคลองเข้าตอกนะ ตรงนี้เขาเรียกว่าคลองเข้าตอก สวยระยิบระยับวิบวับเลยค่ะ สะท้อนกับแสงไฟยามค่ำคืนที่เขาจัดไฟไว้สวยงามในงานนะคะ เพื่อนๆมาแล้วก็ฟินนะคะ
เขาจัดสองวันค่ะ คือวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกา ถ้าปีนี้ใครไม่ทันก็รอปีหน้าเด้อ
คาดว่าปีหน้าก็น่าจะจัดแบบนี้อีกนะคะ สวยงามมากๆเลย